หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ นายแพทย์ระวีมาศฉมาดลนะครับ ซึ่ง เมื่อวันที่ 11 รู้สึกจะไม่ได้ไป
ค่ะ
เมื่อวานก็ไม่ได้ไป แต่ว่าวันที่ 17 มีนาคมนี่เท่าที่ติดตามการสัมภาษณ์
อืม
บอกว่าจะไปแน่นอนนะครับ ไปกันที่คุณหมอระวีมาศฉมาดลนะครับ หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่แล้วก็เป็นสสบัญชีรายชื่อนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสำราญคุณสลินนาแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับผมจะไล่เรียงอย่างเร็วนิดหนึ่งคุณหมอครับ
ค่ะ
วันที่ 11 วันศุกร์คุณหมอไม่ได้ไปที่ผู้กองเขาเลี้ยงใช่ไหมไม่ได้ไป
ครับผม
อันนั้น
เขาไม่ได้นัดผมไปครับ
อ๋อเขาเชิญไปกี่พรรควันนั้น
ก
7-8 พรรคได้ไหม
็ 9 สส
9 สส
ประมาณ 7-8 พรรคครับ ที่เหลือเขาไม่ได้เชิญครับ
อืมใครเป็นตัวตั้งตัวตีเชิญนะคะ
อ๋อ
ก็ตามข่าวก็คุณสุรทินพิจารณ์
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เป็นคนนัดแล้วก็แจ้งให้คุณพีรวิทย์แจ้งคนอื่นนะครับ แต่ว่าพอ
อืม
ที่ทราบมาทีแรกเขาก็บอกว่าเขาจะอ้างว่านัดที่จะคุยเรื่องแปรยติกฎหมายลูก
ค่ะ
แต่ว่านัดไปนัดมาเป็นนัดที่โรงแรมเดียวกับผู้กองธรรมนัสนะครับ
อ๋
อืม
เพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ฟังตีความหมายได้เองใครเป็นคนนัดครับ
อ
อืม
โอเคโอเคคุณหมอไม่ได้ไปกับอีกบางส่วนไม่ได้ไปนะ
ครับ ครับผม
ทีนี้นี่เอาละพอมาถึงเมื่อวานงานเลี้ยงเมื่อวานมันเกิดขึ้นได้ยังไงคนเลยงง เพราะว่าตอนแรกมีข่าวว่าท่านบิ๊กป้อมจะขอเจอแล้วก็บอกว่า วันที่17ไม่ต้องมีงานเลี้ยงหรอกคล้ายๆรบกวนนายกอะไรประมาณนี้มันยังไงคุณหมอระวี
ครับผมลำดับเหตุการณ์นิดนึงนะครับ
ครับ
หลังจาก ท่านนายกได้แจ้งแล้วว่าจะมีการนัด กลุ่มพรรคเล็กนะฮะไปพบกันในวันที่17นะครับ
อ่า
หลังจากนั้นเมื่อวานนี้ตอนเช้าก็มีสื่อมวลชนโทรมาถามผมว่าคุณหมอ งานเลี้ยงวันที่17เนี่ยยังคงอยู่ไหมผมก็งงเอ๊ะแล้วเป็นยังไง เขาก็บอกว่ามีข่าวปล่อยออกมาทางสื่อว่า
อืม
งด การไปวันที่17นะครับ ข่าวแรกออกมาตรงนี้ก่อนนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นพอสายๆก็มีข่าวออกมาอีกว่า นอกจากงดวันที่17ก็ พลเอกประวิตรนัดให้ไปพบกันที่บ้านป่ารอยต่อในวันเมื่อวานนะฮะตอนที่ข่าวออกมา
อืม
เวลา 17 น.พวกเราก็เริ่มเช็คข่าว ก็ปรากฏว่าหนึ่งข่าวที่สั่งยกเลิกไม่มีครับ
ครับ
ไม่มีการยกเลิก ข้อที่สองก็คือ ผมก็เช็คไปยังพรรคต่างๆที่อยู่กันนะฮะเช็คไป 4-5 พรรคไม่มีใครรู้เรื่องการนัดหมาย ไปบ้านป่าลอยต่อเลยนะครับ
ครับครับ
พอต่อมาใกล้ๆเที่ยงก็มีสื่อมวลชนโทรหาผมเมื่อวานนี้ประมาณ10สำนักข่าวได้ครับ
อืม
ก็ทีนี้ข่าวก็ออกมาว่า พลเอกประวิตรเป็นคนสั่งให้ยกเลิกการ นัดทานอาหารวันที่17 แล้วก็พลเอกประวิตรก็นัดให้ไปพบกันที่บ้านป่า
อืม
รอยต่อ
ครับ
ผมก็เช็คข่าวจนถึงบ่าย 2 โมงครับ
ครับ
ก็ จนถึงสักบ่ายโมง ก็ปรากฏว่า ไม่สามารถเช็คข่าวกับท่านนายกได้เพราะท่านนายกอยู่ระหว่างการบิน
เป็น
ไปที่เบตง
ครับ
พอลงเบตงก็ไม่สามารถทีมงานก็ไม่สามารถจะคุยกับท่านนายกได้เพราะว่ามีงานอยู่ ท่านนายกได้ทราบข่าวตอนบ่ายโมงนะครับ
อืม
หลังจากนั้นท่านนายกก็แจ้งกลับมาตอนบ่าย 2:30 นว่าท่านยืนยันว่าการเลี้ยงวันที่17ไม่มียกเลิกให้คงไปตามเดิมนั้น
แจ้งผ่านทีมงาน
ดังนั้นข่าวก็เป็นการ แจ้งผ่านทีมงานแล้วก็ทีมงานก็แจ้งมาที่ผมที่ประสานงานนะฮะ
ครับครับ อ๋อ โอเค
ให้ โทรแจ้งทุกคนยืนยันว่า จัดตามเดิมแล้วก็ ทางคุณแลมโบ้ก็ออกแถลงข่าวทางโฆษกรัฐบาลคุณธนกรก็ออกแถลงข่าวยืนยันตอนประมาณบ่าย
อ๋อครับ
3 โมงนะครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นพอดีผมไปออกรายการทีวีพอดีผมก็เช็คข่าวตอนประมาณ
ครับ
2:30 นนะฮะ ว่าตกลงตอนเย็นเนี่ย มีการนัดไปที่บ้านพลเอกประวิตรหรือไม่ผมก็เช็คไปที่อาจารย์ปรีดา พี่สัมพันธ์เลิศนุวัฒน์พี่ชัดเตาปูนไม่มีใครรู้เรื่องว่าจะมีนัดหมายเลยครับ
อ๋อครับอืม
อืม
นะฮะ ก็แต่ ในที่สุดตอนผมไปออก ทีวีเนชั่น เขาเชิญคุณพีรวิทย์มาด้วย
ครับ
ตอน 2:30 นเจอกันก่อนออกรายการ ก็ถามก็ได้ทราบจากคุณพีรวิทย์ว่ามีการแจ้งนัดหมายมาจริง
อ๋อ
มีการแจ้งนัดหมายมา
ครับ
จริงก็แสดงว่ามีการนัดหมายพรรคเล็กเป็นบางส่วนเท่านั้น
อืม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 
อืม
นะครับ
ครับครับ
แต่หลังจากที่ผมออก รายการทีวี
ครับ
บ่าย 3 โมงถึงบ่าย 4 โมงนะครับหลังจาก 4 โมงไป ก็เริ่มมีการโทรศัพท์แจ้งโดย เลขาของท่านพลเอกประวิตรนะฮะ
ครับ
ก็เริ่มโทรแจ้งเป็นบางคนส่วนของผมเนี่ย
อืม
ไปโทรเอาตอนเกือบ 6 โมงนะครับ
6 โมงก็ไป
ค่ะ
ซึ่งผมก็อยู่ในช่วงผมก็ไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว อืม
พรรคท่านทรงกฎก็ไปไม่ทันแต่ที่สุดเขาก็ไปฮะแต่ไปถึงก็ทุกคนกลับหมดละ นะฮะของ
อืม
อ๋อ
อาจารย์ปรีดาก็มาไม่ทัน
ตกลงคน
มันก็ขาดเป็นบางพรรค
ตกลงที่ไม่ได้ไปเมื่อวานก็มีคุณหมอระวีพรรคคุณชัดเตาปูน พรรคคุณปรีดา
พรรคคุณทัศปูลไปเป็นบางคนครับ
เอาเป็นบางคน แล้ว
แต่พี่ชัดไม่ได้ไปอาจารย์ปรีดา
ปรีดาพรรคครูไทยนะเออ
เขาคนเลขาพลเอกประวิตรแจ้งไหมคะว่าทำไมถึงแจ้งเรา
ครับผม
อืม
ล่าช้าค่ะ
เราไม่ได้ถามครับเพราะว่าท่านโทรหาแต่ละคนสำหรับผมเนี่ยผมเห็นท่านโทรเข้ามาตอนนั้นผมออก ไลฟ์ผม phone in อยู่ครับผม phone in ตั้งแต่
ครับครับ
5:30 ถึง 6:30 แต่ผมเห็นเลขในโทรศัพท์มันขึ้นมาแต่ผมไม่สามารถตอบได้ผม phone in อยู่
ครับครับ
หลังจากที่ออกรายการเสร็จ 6:30 ผมถึงได้โทรไปถามว่าเรื่องอะไรท่านก็แจ้งว่า มันจบแล้วก็คือประชุมเลิกแล้ว
อื
ครับผม
มก็ส่วนใหญ่ก็ไปว่างั้นเถอะเมื่อวานส่วนใหญ่ก็รับไปกันอืม
ก็ ถูกโทรตามตัวไปเลยฮะถูกโทรตาม
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ครับผม
แต่วันนี้ท่านบิ๊กป้อมก็ให้สัมภาษณ์ว่าทุกพรรคก็จะไปงานเลี้ยงวันที่17นะแสดงว่าคงจะมีการ อะไรจูนคลื่นอะไรเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณนั้นใช่ไหมคุณหมอ
ครับผม ใช่ครับ
อืมอ่า
ก็สรุปว่าเมื่อไปถึงสิ่งที่ผมได้รับการแจ้งจาก พรรคพวกที่ไปร่วมประชุมนะฮะก็แจ้งว่าทางพลเอกประวิตรก็สั่งว่าวันที่17ก็ให้ไปร่วมตามนัดหมายแล้วก็ท่านพลเอกประวิตรก็จะไปด้วย
อืม อ๋อท่านประวิตรท่านบิ๊กป้อมก็จะไปด้วยอืม
ใช่ครับครับผม
แต่เห็นได้ข่าวว่าคุณสุรทินพิจารณ์จะไม่ไปเนี่ยอันนี้แท้จริงยังไงฮะวันที่17เนี่ย
อันนี้ผมไม่ทราบเพราะผมไม่อยู่ในที่ประชุมนะฮะแต่ว่าเขาออกมาสัมภาษณ์อยู่ในภายหลัง
อ๋อ
นะฮะ ครับผมเขาออกมาสัมภาษณ์
มาสัมภาษณ์
ตามที่
ว่าจะไม่ไปใช่ไหม
ออกสื่อ ใช่ครับว่าเขาว่ามันไม่สำคัญเรื่องไปกินข้าว
อืม
เขาต้องลงพื้นที่อะไรอย่างนั้นนะฮะตามข่าวที่ออกครับ
อ๋อ อ๋อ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 อ่าก็เลยทำให้มีการวิเคราะห์ว่าคุณสุรทินพิจารณ์ก็คงจะไปกับทางผู้กองธรรมนัสเต็มลำแล้วเต็มแม็กแล้วประมาณนั้น อืมครับ
อันนี้ มันคงจะเป็นแค่ข่าวตรงปลายทางนะครับ
เลยฮะ
แต่เรื่องข่าวนี้มันมีปรากฏการณ์เยอะแยะไปหมดฮะ
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่ต้องไม่
ครับผมครับผม
เราจะไม่เจาะลึกตรงนั้นนะ
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ไฮไลท์ของงานเลี้ยงวันที่17นี่มันจริงๆยังไงฮะที่เราต้องมีงานเลี้ยงรอบนี้ เพราะเราบางคนก็ วิจารณ์พรรคเล็กว่าน้อยอกน้อยใจอย่างนั้นหรือเปล่าถึงต้องมีงานเลี้ยงมาปลอบใจกันรอบสองอะไรประมาณนี้
ไอ้นี่ผมขออนุญาตให้ข้อเท็จจริงนะครับ
ครับ
ตอนก่อนปิดสมัยประชุมผมได้มีโอกาสเรียนกับท่านนายก เพราะว่าสสพรรคเล็กหลายท่าน
อืม
นะฮะ ที่ไม่เคยได้มีโอกาสคุยส่วนตัวกับท่านนายก
ครับ
นะครับเช่นตอนครั้งแรกเลยที่เราร่วมรัฐบาลก็มีการ นัดประชุมที่สโมสรจะพึ่งนั่นคนมาเป็น100-200 คนนะครับมันก็
อ่า
โต๊ะหนึ่งท่านยกก็มาอยู่ได้แค่5 นาที10 นาทีก็คุยนิดเดียวก็ย้ายโต๊ะไปเรื่อยๆ
อืม
แต่เขาไม่มีโอกาสจะคุยเลยเขาก็บอกผมว่าช่วยประสานท่านนายกหน่อย เขาอยากจะมีการเสนอความต้องการเสนอนโยบายของเขา อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ได้พบกับท่านนายกแล้วก็เรียนให้ท่านนายกทราบว่า อยากจะรบกวนท่านนายกให้เวลากับพรรคเล็ก โดยขอเวลาท่านให้เวลาคนละ5 นาทีใครจะพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็ตามแต่เขาท่านนายกก็ตกลงกับผมว่าโอเค
อืม
คราวนี้อยู่ระหว่างรอการนัดหมาย อันนี้คือเบื้องหลังนะตั้งแต่ก่อนปิดสมัยประชุม
อ๋อครับ
แล้วก็ตอนที่ผมเข้าเรียนนายกนี่ก็มีพรรคเล็กคน2 คนที่ไปกับผมด้วยครับเพราะฉะนั้นก็จะมีพยานว่าเป็นเรื่องจริง
อืม
หลังจากนั้น ผมคาดว่าจากแนวคิดที่เราเสนอ ท่านนายกก็เลยตัดสินใจว่าเอาอย่างนี้เลยจะดีกว่า นัดพรรคใหญ่ด้วยนัดพรรคเล็กด้วยแต่ท่านนายกคิดว่าการที่จะได้คุยกันอย่างดีเนี่ยมันควรจะนั่งอยู่โต๊ะเดียวกันคุยตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม
ท่านนายกก็เลยแยกการนัดเป็นพรรคใหญ่กับพรรคเล็ก พรรคใหญ่เห็นไหมฮะวันนั้นก็ทุกคนหัวหน้ากับเลขานั่งอยู่โต๊ะเดียวคุยกันเกือบ2 ชั่วโมง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นกลุ่มพรรคเล็กที่นัดกันวันที่17นี้ท่านนายกก็ให้ดำริแจ้งทาง ทีมงานแจ้งผมมาแล้วว่า หัวหน้าพรรคเขาเชิญแต่หัวหน้าพรรคนะครับก็คือจะนั่งอยู่โต๊ะเดียวกับท่านนายกตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนกัน ส่วนถ้าเกิดพรรคใดเกิดจำเป็นเอาใครพ่วงไปเอาเลขาพ่วงไป คนเหล่านี้จะให้นั่งอีกโต๊ะหนึ่งครับ
อ๋
ฮะอันนี้
อืม
อ
คือที่ได้มีการประสานงานเพราะท่านนายกก็จะให้เวลาเต็มที่นะฮะ
อืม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 
สมมติว่าคุณพีรวิทย์ให้ข้อมูลของแกคนอื่นก็จะได้ยินด้วยท่านนายกตอบยังไงคนอื่นก็จะได้ยินด้วย
ครับครับ
ต่อไปคนที่สองจะเสนอความคิดเห็นอันนี้ เป็นจุดเริ่มต้นจากเราเสนอ แต่พอท่านปรับอย่างนี้ปั๊บ
อืม
แล้วก็มีการประกาศกลุ่มพบกับพรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นพรรคใหญ่ก่อน แต่การสื่อสารมันผิดพลาดออกมายังไม่ได้สื่อสารว่าพรรคเล็กท่านก็จะนัดต่อด้วย
อืม
นะฮะ
ครับครับ
ปรากฏว่าก็มีการสัมภาษณ์พรรคเล็กน้อยอกน้อยใจกันออกมา
อ๋อ
ก็เลยยืนยันแจ้งให้ทราบว่ามีการประสานเตรียมตัวไว้หมดแล้วแต่มันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคบางประการซึ่งผมไม่สามารถจะแจ้งได้
ครับครับ อืม ครับครับครับ
นะแต่คำสั่งท่านนายกที่ออกมาก็คือสั่งให้นัดพรรคเล็กกับพรรคใหญ่เลย
อืมอืม
แต่ให้นัดแยกกันเพราะท่านต้องการจะนั่งโต๊ะเดียวอันนี้คือ
อ๋อ
เรื่องลึกที่ผมมาเปิดเผยที่นี่เป็นที่แรกเลยครับ
อืมต้องขอบคุณ
อ๋อครับครับ
อัน
มากเลยค่ะ
นี้คือข้อเท็จจริง
ครับครับครับ
แล้วก็เนื้อหาที่คุยนี่เรื่องกินข้าวเป็นเรื่องรองเรื่องหลักก็คือ เราเสนอว่าต้องการพบท่านนายกที่ทำเนียบก็ได้ที่ไหนก็ได้เพื่อคุยกันเลี้ยงแต่น้ำชากาแฟก็ได้แต่ท่านจะคิดว่าจะเป็นกันเองก็กินข้าวด้วยกันเพราะก็ไม่ได้กินอะไรมากมายเห็นไหมฮะรายการอาหารก็3
อ๋อ อืมอืม
4 4 5 อย่าง
ครับครับครับ
เป็นธรรมดานะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่พบกันนี่ก็คือให้พรรคเล็กสะท้อนปัญหาท่านนายกไม่ได้ที่จะมองข้าม
อืม
พรรคเล็กนะครับ
ครับครับทีนี้นี่นิยามของพรรคเล็กตอนนี้นะ
ครับผม
เอาละถ้าเราดูพรรคที่มีตั้งแต่เสียงตั้งแต่6เสียงลงมาจนถึง1เสียงนะ เศรษฐกิจใหม่ 6เสียงรวมพลังประชาชาติไทยนี่ของดร.อเนกนะ5เสียงพลังท้องถิ่นไทยชัดตอปูนี่5เสียง
ครับ ครับ
ชาติพัฒนา 4เสียงนะคือ4 พรรคนี้นะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าชัดเจนอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคือหนุนรัฐบาลเต็มร้อยเต็มร้อย นะ ก็มีแต่พรรคที่มี2เสียง ซึ่งมีอยู่พรรคเดียวคือพรรครักผืนป่าประเทศไทยแล้วก็ไล่มาตั้งแต่พรรคคุณหมอพรรคพลังธรรมใหม่ไทยรักธรรมเพื่อชาติไทยครูไทยเพื่อประชาชนพลเมืองไทยประชาภิวัฒน์พลังชาติไทย ประชาธิปไตยใหม่ เนี่ยรวมแล้วเนี่ย7 8 9 พรรคเนี่ยอันนี้แหละที่เขายังมองไม่ออกว่ามัน รวมแล้ว10เสียงนี้นี่ จะหนุนฝ่ายค้านหรือจะหนุนรัฐบาลถ้าถามคุณหมอตรงๆนะตัดพรรค4เสียง5เสียงออกไปเนี่ยนะ เอาตั้งแต่พรรค2เสียงจนถึงพรรค1เสียงนี่ รวมแล้วประมาณเท่าไหร่เนี่ย10เสียงเนี่ยนะฮะ คุณหมอระวีคิดว่า ยังเต็มร้อยกับรัฐบาลเนี่ย สักกี่พรรคนะเกิน7ไหม
เอาอย่างนี้นะฮะผมขออนุญาตที่จะตอบแบบรวมพรรค
รวม
ชาติพัฒนา 4เสียง
อ่า อ่า
พรรคพิชัด5เสียง
อ่า
พรรคเศรษฐกิจใหม่6เสียง
อ่า
คือ รวมทั้งหมดก็ต้องขอชี้แจงทีละพรรคนะพรรค เศรษฐกิจใหม่6เสียงเนี่ยอยู่กับรัฐบาล5อีกหนึ่งท่านคุณหมออะไรไม่รู้
ครับ
อยู่พรรคชาติไทยอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
ดังนั้น พรรคเล็กทั้งหมดที่ผมเอ่ยชื่อมายกเว้นพรรคกำนันนะครับ
อ่า
ทั้งหมดเนี่ย19เสียงที่อยู่กับท่านนายก19เสียง นะฮะ
อ๋ออันนี้เต็ม
ก็คือ
แม็ก
ชาติพัฒนา4พรรคที่ชัด5พรรคเศรษฐกิจใหม่5แล้วก็ ที่เหลือก็พรรคเสียงเดียวส่วนอีก4พรรคที่ ไม่แน่นอน
ครับ
ยังไม่ 100%
ครับ
นะฮะก็ประกอบด้วยพรรครักผืนป่าของท่านดำรงพิเดช2พรรคแต่ 2เสียง
อ๋อครับ ครับ
คุณพิรวิทย์1เสียง
ครับ
คุณคฑาเทพ1เสียงมีเพียง4เสียงเท่านั้นที่ยังไม่ 100%
อื
ฮะ
ม
เหตุผลเพราะว่าคุณพิรวิทย์กับคุณดำรงพิเดชครั้งที่แล้วคว่ำท่านนายก
อ
อืมพีร
ในื
ม
วิทย์นี่
การที่ไปไม่ไว้วางใจ
พีรวิทย์เนี่ยพรรคอะไรฮะ
พีรวิทย์
ไทยรักธรรม
ไทยรักธรรมอืม
เรื่องลือดลภาค
อืมอืม
นามสกุล
ใช่ครับพรรคไทยรักธรรมครั้งที่แล้วเขาคว่ำท่านนายกกับท่านดำรงพิเดชแต่พี่ยันยงของคุณดำรงพิเดช
ค่ะ อ๋อ
ครั้งที่แล้วโหวตให้นายกนะฮะ
ครับครับ
เพราะว่าท่านดำรงพิเดชแจ้งผมตอนนั้นว่าพรรคแกฟรีโหวตพี่ยันยงก็เลยโหวตให้นายกแต่คุณดำรงพิเดชโหวตคว่ำนายก
ส่วน
นะฮะ
ผีไตใหม่ก็ไปทางโน้นแน่นอนอืม
ส่วน ประยุทธ์ไปไหนพรรคเดียวฮะเสียงเดียวที่ไปอยู่กับผู้กองธรรมนัส
ครับครับครับ
100% ครับผม
ก็เอาละ
คราวนี้อย่างนี้นะฮะ
อืมครับ
แต่ในการที่ผมพูด19เสียงที่ตะกี้กลุ่มแรกนะครับที่ว่าอยู่กับนายกจริงๆแล้วก็มี question mark นะครับ
ครับ
ก็เพราะว่าวันศุกร์ที่ไปกินข้าวกับผู้กองธรรมนัสเนี่ยมีคุณสมัครของพรรคชาติพัฒน์1เสียงไปด้วย
อ๋อ
แล้วพรรคพิชัตปูลมี2คนคือคุณกวินนาถกับคุณนพดลไปด้วย
อ๋อ
ครับผมดังนั้นก็แต่ว่าหัวหน้าพรรคยังยืนยันว่าอยู่กับนายกทั้งหมดครับอยู่กับรัฐบาลทั้งหมดนะครับแต่ว่าสุดท้ายจริงๆมันอาจจะมีพลิกได้เพราะว่ามันเกิดปรากฏการณ์วันศุกร์วันศุกร์ที่ไปกินข้าวกับผู้กองธรรมนัส
ครับครับ ครับ โอเคโอเค
ที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาอยู่บ้างนะครับ
อืมอืม ครับเอาว่าภาพรวมก็คือ17นี้ก็คงจะ ส่วนใหญ่ก็ไปกันนะก็บรรยากาศน่าจะดีถ้าฟังที่คุณหมอระวีว่ามานะครับ เออ
บรรยากาศก็น่าจะดีครับเพราะว่าท่านดลพิเดชเองซึ่งเป็นคนหนึ่งในคนที่เสนอผมว่าขอคุณนายกก็จะได้โอกาสคุยได้โอกาสเสนอความคิดเห็น คุณพิรวิทย์ ซึ่งได้ออกรายการกับผมเมื่อวานนี้ก็พูดเลยว่าถ้าข้อเสนอของเขาในเรื่องนโยบายเรื่องผู้สูงอายุต่างๆที่เป็นนโยบายรัฐบาลอยู่แล้วครับ
อืมอืมอืม
แก้ไขเรื่องน้ำท่วมก็เป็นเรื่องของรัฐบาลอยู่แล้วถ้าได้รับการรับฟังความเห็นแกก็โหวตให้ท่านนายกถึง 1,000,000%
ครับ
อืม
อย่างนี้นะฮะฮะ
โอเค
แต่อย่างว่านะฮะการเมืองณวันนี้พูดอย่างนั้นจริงๆต้องไปตัดสินวันที่ อภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วครับ
เอาคุณสลิน
ว่ามีพลิกไปไหม
คุณสลินนามีอะไรถามสัก
อืม
ครับ
คำถามหนึ่งสุดท้ายแล้ว
อืม
เป็นไรครับ
เรามองว่าที่พลเอกประวิตรพูดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นไหมหรือว่าน่าจะอยู่ไปได้จนจบครบวาระสำหรับวาระของรัฐบาลนะคะ
พลเอกประวิตร
ค่ะ
ได้พูดเรื่องรัฐบาลจะอยู่ยาวจนประชุมเอเปกจบเนี่ยท่าน่พูดกับพรรคเล็กมา
ใช แล้วก็จะยุบสภา
ท่านพูดกับพรรคเล็กเรามาตั้งนานแล้วครับเพราะเมื่อวานก็เป็น
อ๋อ
อืม
แค่ท่านก็เกริ่นเรื่องเดิมอาจจะมีใครถามอะไรแล้วก็ท่านก็เกริ่นท่านนายกก็บอกกับเราแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ
อืมอืม
อื
เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่อะไรเลยแต่ว่าอาจจะมีสื่อบอกว่าเอ้ยพลเอกประวิตรพูดแทนนายกเลยเหรออะไรเงี้ยนะฮะ
มแล้วถาม อ๋อ
อืม
สื่อวันนี้ที่ออกบางสำนักความจริงมันไม่ใช่หรอกครับ ท่านวิตรบอกผมทุกครั้งว่ามันเป็นอำนาจของนายกแต่ก็คิดว่าพวกเราอยู่กันจนประชุมเอเปกเสร็จทำให้บ้านเมืองมันสงบจากโควิดฟื้นเศรษฐกิจเสร็จอย่างเงี้ยก็ถึงเวลายุบสภา
ครับครับ
ค่ะ
นะครับครับผม
เอาเป็นว่าโดยภาพรวมคุณหมอระวีคิดว่าคลื่นลม ไม่ถึงกับมีคลื่นแรงหรือคลื่นใต้น้ำที่มันอะไรที่น่ากลัวมากนักใช่ไหมโดยสถานการณ์รวมๆแล้วตอนนี้
ผมในส่วนตัวนะครับผมยังไม่มั่นใจ 100% นะฮะ
ครับ
ผมว่าเรารอดูประมาณวันที่15พฤษภา
โอ้โห
ถึง21พฤษภานะครับ
โอเค
ณ วันนั้นถ้าไม่มีคลื่นลมก็จะไม่มีข่าวยุบสภาแต่ถ้าไม่มีคลื่นลมเราก็ไม่รู้ล่ะครับรู้คือตื่นเช้ามานายกประกาศยุบสภาก็ไม่มีบอกใครก่อนนะฮะ
อืม
โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยว่า
ค่ะ
ต้องรอถึง15 ต้องรอถึง 15ถึง20พฤษภาครับ
กันวัด ครับครับครับ วันนี้จริงๆว่าจะคุยเรื่องรัฐธรรมนูญเอาไว้รอบหน้าเพราะเวลาหมดแล้วนะฮะโอกาสหน้านะคุณหมอรบกวนใหม่นะครับ
ครับผม ได้ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนายแพทย์ระวีมาชมาดลนะคะสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่